นะครับผมขอกราบสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะผมก็จะมารีวิว Neo Eco E League เอ็น อี แอล Lin นะครับผมก็ หมดไปเยอะก็ประมาณร้อยกว่า Lucky Spin นะครับกว่าแม่งจะมานะครับ คือ ไม่รู้ว่าไอเกมมันเปลี่ยนใหม่ไหมนะครับ เวลาแม่งสุ่มแล้วแม่งเป็น World Class แม่งมีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยเออช่างแม่งแล้วกันโอเคมารู้มาดูกันว่ามันจะเก่งแค่ไหนครับผมสำหรับ เอ็น อี แอล Neo Eco E League Lin นะครับผมก็ไม่อันนี้นะครับโอเค ก็เอาว่าอัดในมือถืออาจจะดูไม่สะดวกกันนะครับ มันอาจจะมีแหลกๆหน่อยแต่ไม่เป็นไร มันก็พอรีวิวได้นะครับ นี่นะดูนะปึ๊บปั่นโค้งครับ มันจะยิงแล้วปั่นโค้งดูดู ปึ๊บ เนี่ย ตัวเดียวที่ไม่ยิงแล้วปั่นโค้ง โคตรโหดไอ้เหี้ยเริ่มจาก skill แรกนะครับ ก็จะเป็น skill ปึ๊บ อ่า skill หนึ่งนะครับ เหี้ยไม่แหลกจังวะ เหี้ยมันอัดแล้วไม่แหลกกว่าทุกคนเออผมปรับนี่กันก็นี่ท่าแรกท่าแรกนะมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้กูมันก็จะเป็นแบบมัน bug อยู่นะ มันยังใช้ไม่ได้นะ อันนี้ท่าท่านี้มันยัง bug อยู่นะครับท่าแรกของอิโตชิลินอินเนโยโกอิลิงยัง bug อยู่นะยังใช้ไม่ได้ครับต่อไปท่าสามนะครับท่าสามเนี่ยปั๊บท่าปั่นโค้งครับ ระยะก็ค่อนข้างจะไกลนะครับ ก็ประมาณเท่าเท่า direct shoot น่าจะน่าจะไกลกว่า direct shoot ของอิซึงินะครับเคยลองมาแล้ว มันไกลกว่า direct shoot ของอิซึงินะครับผม ท่าสองก็มันการเลี้ยงนะครับนะ ฮึบฮึบอ่ามันมันมันไม่ได้ครับถ้าไม่มีคนยืนยืนอยู่หน้าก็ไม่ได้ โซท่าแรกก็จะเป็นแบบมันยัง bug อยู่มันยังใช้ไม่ได้นะครับ มันก็ปล่อยไปกันกันท่าสองก็เป็นการเลี้ยงนะครับผมคือผ่านคู่ต่อสู้ด้านหน้าเลยนะเพราะมันระยะไกลมากนะครับท่าสามเดี๋ยวมาดูท่าสามกันนะว่ามัน ระยะประมาณไหน อันนี้คือระยะครึ่งสนามนะเดี๋ยวให้ดูนะ ระยะครึ่งสนามของอันนี้ครับมันจะเล็งสูงหน่อยนะ ปึ๊บ โป้ง อ่ามันก็ยิงครึ่งสนามได้นะแต่มันต้องแม่นอยู่อะ ต้องต้องแม่นพอสมควรนะผม ก็คือต้องแม่นพอสมควรโอเค ก็ skill ก็มีประมาณนี้นะครับผม แต่จริงถ้ามันจะมีมากกว่านี้นะแต่ท่าหนึ่งมัน bug อยู่เลยเดี๋ยวถ้าเออเดี๋ยวมันหาย bug มันจะมีมากกว่านี้แต่ตอนที่ผมทำเนี่ย มันยัง bug อยู่นะเพิ่งอัปเดตโอเคเดี๋ยวมาดูท่าไม่ตายกันเลยนะครับไม่ใช่ท่าไม่ตายดิ ulti มันเลยนะครับ โอเค ก็จะเป็นเอ่อฉากที่ลินเอ่อใช้ ulti ตอนอยู่ ยู ยี่สิบนะครับโอเคมาดูท่าเอ่อ ท่าท่าแรกกันเลยนะครับ โอเคท่าแรกก็จะเป็นท่าเอ่อแย่งบอลจากคู่ต่อสู้นะมาดูระยะครับ อันนี้ไม่ถึง ปึ๊บอ่าไม่ถึงครับ ปึ๊บมาไม่ถึงนะ ประมาณนี้นะถึงไหมไม่ถึงครับ เฮียใกล้อยู่นะ ไม่ถึง โอเค ปึ๊บอ่ะถึงครับ ก็ ค่อนข้างจะใกล้อยู่นะก็คล้ายดอนนะครับอันนี้คล้ายดอน มันจะเท่าเท่าดอนนะครับ อ่าสวยค่อนข้างสวยครับแล้วก็จะได้อ่าบอลมาเลย ต่อไปอ่าท่าสองนะครับท่าสอง ท่าที่ผมลองยิงโคตรไกลเฮีย สุด map อะยิงแรงกว่าไคเซอร์อิมแพกอะของบอกเลยยิงโคตรไกลยิงแรงกว่าไคเซอร์อิมแพกอะทั้งสนามนะครับ ปึ๊บดูครับ อืม โป้ง ที่ดู ทั้งสนามเข้าด้วยต้องมันเข้าด้วย ไอ้เหี้ยเหลือท่าสามครับเดี๋ยวดูท่าสามของอันตินะครับ มาดูท่าสาม โอเคนะครับก็มาดูท่าสามมาเลยนะครับก็ทั้งสนามเหมือนกันครับ ยิงโคตรไกลนะไคเซอร์ใน ulti นะมันก็ไม่ทั้งสนามนะมีท่าเดียวที่มันทั้งสนามก็คือไคเซอร์อิมแพก ตัวนี้มันยิงไกลครับคือเป็นตัวยิงแรงแต่ครบเครื่องกับสายไคเซอร์ ตรงนี้คนอยู่ข้างหน้านะครับ อืมเป็นตอนที่มันยิงตอนไหนก็ไม่รู้กันเพราะกูไม่เคยอ่านมังงะนะครับ เอ้ย โป้ง เป็นไงทั้งสนามครับ ที่ทั้งสนามยังเข้าอ่ะคิดเอาแล้วกันตัวนี้ใครซื้อในทั้งสนามมันมันทั้งสนามได้จริงด้วยแต่มันมันไม่เข้านะครับอันนี้มันทั้งเร็วอ่ะมันมันเร็วกว่าไคเซอร์แม็กอ่ะคือมันทั้งสนามแล้วก็เร็วอ่ะแม่งเร็ว เฮียตัวอย่างโกงตอนนี้ผมว่าให้ตัวเฮียนี่เก่งที่สุดใน World Class ครับนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็สำหรับเอ่อรีวิวเอ่อรินนะครับ รินร่างนีโออีโก้อีลีกนะครับผมก็จะมีโฟของมันด้วยนะแต่โฟผมไม่ได้นะ สุ่มแม่งไม่ได้หรอก ร้อย ร้อย spin อะ lucky spin กูจะได้ตัวมันนะโฟกูจะได้ตอนไหนก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ สวัสดีครับ